มามามาแล้ว
เอาเมื่อกี้ไม่เอานะฮะ อันนี้เดี๋ยวเป็นซีซั่นเก้า
อันนี้เราขำๆก่อนก่อนจะไตเติ้ลเริ่มอัน
ขำขันครับขำขันนะ
ไม่มันมันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วนะครับ
นี้ อ่
ใช่เดี๋ยว
หัวหน้าแคน
า
เดี๋ยวน้องก็จะเสียใจโอ้โหแกะสามชั่วโมงได้แค่เนี้ย ตายแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอ่อ
ขอโทษ ขอโทษ
อันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ขอโทษขอโทษครับ
อันนี้ซีซั่นเก้า take สามครับ จัดเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึง
เดี๋ยวจัดเต็มเลยฮะ ถ้าเกิดพลาดทีนี้ก็
ทีนี้ตัวใครตัวมันครับ
ก็ฉีดยาเข้าเส้นไปเลยฮะ ประหารชีวิตอย่างเดียว
ฉึบเดียวคอขาดครับ
ชีวิตเดียวก็ขายแล้ว อ่ะเชิญครับ สดับรับฟังการแกะของหัวหน้าแคนหนึ่งสองสามสี่เอกกุ๊บ
เอาละครับฟังมาใหม่แล้วกันครับ โอ้โหทำไมวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ย
ไอ้บ้า
อุ้ยอุ้ยตายแล้วผมหัวหน้าแคนนะครับผม
กู กูบอกแล้วอย่าซ้อมมาก
หัวหน้าแคนนะครับ ขอขออีกครั้งขออีกครั้งขอคัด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 ขออีกครั้ง
เอาอีกครั้ง
ตัดไหมตัดเลยตัดเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาขำๆเลยนะเอาปล่อยฮาๆเนี่ยแหละเอาครับ
เอางี้นะ เอาเอาใหม่ครับ
เอา
น้องน้องน้องอะไรน้องส้ม
น้องส้มนะครับผมขอโทษนะครับ
น้องส้มนะไม่เอานะ ซีซั่นเก้า take สี่
ใจใจล่มๆใจล่มๆ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดอดีดี
ซีซั่น ตาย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 
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้น
ครับผม ชั่วโมงนี้อย่าไปขอยักษ์นะฮะ
ต่อยักษ์ได้ได้ตัวเขียวแน่
ผมผม ผมขอย้ำนะฮะชั่วโมงนี้อย่าไปขอยักษ์นะฮะ ให้ขอตัวเขียวไว้ฮะ
อ่าหลวงพ่อหลวงพ่อตื่นตื่น
เอกเอกเอกครับเอกครับเอกครับ เอาครับเอาเอา
เอาครับผม ซีซั่นเก้า
ฟัง เทสสี่ครับ
เทสสี่
วัน
เบเบบี้ดอน
ทู ที
บาย
ตายตายแน่แน่
อะไรเนี่ย
ถึงเทสสิบแล้วครับ ผมขี้เกียจประชาสัมพันธ์แล้วชักร้อนๆแทนเพื่อนแล้ว
เอาเอาละครับขอโทษอีกครั้งครับ เอาละครับจริงๆครับ
เอาเอาเอา
ว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องกินกันแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องกินแล้วอดแล้ว
สงสัยคงจะอดเหล้าแล้วครับทีนี้ คงต้องซื้อกันเองนะครับ
เอาใหม่ฮะ
ผมเริ่มปวดเยอะเอาเอาจริงๆแล้วครับ
เอาจริงๆนะฮะทีนี้เอาจริงๆครับ ห่างๆไว้ อ่ะครับผมซีซั่นเก้า take ห้า จากหัวหน้าแคนหนึ่งสองสามสี่
แคนเอกนะครับแคนเอก
แคนเอกฮะ
Cats of Can
Cat of Can ฮะ
เกมดังที่คุณต้องเล่นครับคุณไม่เล่นคุณจะตกยุคนะครับ
ตกยุคนะฮะ
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนดในบทที่เหี้ยมโหดเฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลาปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอให้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่พอ หมดความหมาย แต่บทแสดงยังหายใจ อยู่ ถูกคนลบหลู่ บาดใจทุกวัน ปิดฉากไปเสียดีกว่าแสดงเป็นคนไร้ค่า อาจมีสักวันเข้าใจมากกว่านี้ คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ให้พบให้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่พอ ดังเรือใบล่องหาทิศทางแบกภาระสูงจนเต็มลำติดตามไปคงไม่ถึงฝั่ง โอ้ ดูใจดำแต่ฉันหวังดี ที่ต้องทิ้งเธอตามลำพังไม่อยากให้เธอมาลำบากด้วยก กัน ความจริงใจสื่อสารลำบากแบบความหมายในเพลงบางคำเพื่อสักวันเธออาจเข้าใจ เพื่อสักวันเธอให้ อภัย
ปิดเสียงหน่อยปิดเสียงหน่อย
ฮัลโหลครับ ยังเลยเพิ่งจะถ่ายซีซั่นเก้า อือฮะ จ้า จ้า เปล่า ถ่ายถ่ายอยู่ เออ
ผู้สนับสนุนครับผม
จบไปแล้วครับ
yes
ผู้สนับสนุนรายการโทรมา
เขาโทรมาหานะครับ
อ่าผู้สนับสนุนรายการโทรมาแล้วครับเนี่ย
คนชื่อส้ม
ว่า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
คร
ขอบคุณมากคัรับแก๊งสามฮาครับแก๊งสามฮาเอ้า
บ อ่า
เรายังไงกันต่อ
ยังไงกันดี <laughs> ยังไงกันดีเพื่อนติง
<laughs>
วางนาที
คุณถอดแว่นนะครับคุณถอดแว่น
<laughs> อ่าฮะ อ่านะครับวันนี้เราก็ ขอขั้นรายการพักเบรกก่อนละกันซีซั่นเก้าแล้วเดี๋ยวเราอ่ารอบหน้าเรามาจัดกันอีกซีซั่นหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ครับ เพราะว่า
มีเรื่องฮาๆขำๆมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ว่าเราเพื่อนติงเขาจัดเรื่องผีมาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ก่อนก่อนที่เราจะเล่าเรื่องผีเราต้องเล่าเรื่องตอนสมัยเราไปบวชก่อน
อ๋อ
อ่าเราไปบวชก่อน
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวจะถามดูว่า
อ่า
บวชพศอะไรบวชพศอะไรกันเนี่ย
ผม
จำไม่ได้
ผมบวชตอนอายุประมาณยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ยจำไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ
บวชพระยี่สิบครับไล่ทหารยี่สิบเอ็ด
ครับ อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ครับอืม
ก็สมัยตอนที่ผม บวชอยู่ทุกคนเนี่ยที่เคยบวชพระ เพื่อนที่อยู่ในแคนเนี่ยต้องรู้กันทุกคนเลยต้องไปตีกันระฆังกันทุกคนอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมก็ไปตี
อ่าใช่ไหม
มีอะไรเกิดขึ้น
มาใช่ใช่
อ่ะ
ผมก็ไปตีครับ
ตอนไปตีระฆังสงสัยไหม
สงสัยว่า
ว่าเราไปตีระฆังตอนเช้า
เช้ามืดครับ
หมาเป็นไง
หอนครับหอน
หอน แล้วตอนเย็น
หอนเหมือนกัน
ก็หอนครับ
ผมบวชอยู่อะฮะ ผมไปตีเช้ามืดแต่ หมามันหอนผมสงสัยเย็นก็หอนเช้ามืดไม่กล้าไปดูอะตอนเย็นไปดูฮะ
ดูอะไรอ่ะ
แล้ว
ก็ดูว่าหมามันหอนเนี่ย
มัน มาหอนเรื่องอะไรครับ
ก็ไม่รู้ตอน
เพราะอะไรถึงหอนครับ
ก็ให้เพื่อนขึ้นไปตี
อ่าฮะ
เราก็ยืนอยู่กับหมาเนี่ยไปยืนดูว่ามันหอนอะไร
ครับ
ก็ดูดูตามสายตามันมันก็มองขึ้นไปอย่างเงี้ย ไอ้เราก็มองตามไปไม่รู้มันเห็นอะไรพระมันร้องหู
ครับ
<laughs> เห็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเห็นอะไรมันมันร้อง
อันนี้ไม่รู้ลองไปคิดดู
เหรอ ร้องหูเลยเหรอ
ร้องฮู
ลองไปคิดดูนะ สนใจหมวกก็เข้ามาที่แคสเอก่อนนะครับ
เออ
เอาเป็นว่า
เฮ้ยเล่าเรื่องผีดีกว่า
มันจะตัดไหม
อ๋อมันจะตัดเดี๋ยวเรื่องเรื่องผีไว้
เออเดี๋ยวเราขอจบซีซั่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว
จบซีซั่นอันนี้มัน เก้าจุดหนึ่ง แล้วกันเนาะ
เก้า
อันนี้ซีซั่นเก้าครับ
ซีซั่นเก้า
เดี๋ยวต่อด้วย เก้าจุดหนึ่ง แล้วกัน
สิบซีซั่นสิบไปเลยแล้วก็สิบจุดหนึ่ง
สิบไปเลย
สิบจุดสอง จุดสาม
อ๋
อ่า โอเค
เอ่อ
อ
ได้ได้ได้
ซีซั่นเก้าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจะฟังเรื่องผีเดี๋ยวซีซั่นสิบเดี๋ยวอัดออกเลยเนาะ
ได้ได้ได้
ออกเลยเดี๋ยวมันจะหมด
นะเอาเป็นว่าเราขอบคุณท่านผู้ชมก่อนเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราขอ ขอบคุณกันนะครับ
ขอบคุณก่อนนะครับสำหรับส้มแปลงยาวที่
ครับผมที่สนับสนุน
เหล้ากลมนี้นะครับ
เหมือนแช่งฮะ
เหมือนแช่ง
<laughs> เหล้าเท่ากับแช่ง
ให้เหล้าเท่ากับ
แช่งครับ
แช่งให้เจริญ
สาธุ
สาธุ
ตายเร็วขึ้น
ตายเร็วขึ้น
แมวไม่เอานะครับไม่เอา
อ่ะครับ โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยซีซั่นสิบนะครับ คร
โอัเคครับสวัสดีคร
บผม
ครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ
บ
แล้วใครปิดอ่ะ
รักนะทุกคน
กูปิดเอง ก็ไปบอกกูด้วย
<laughs> โอ้ย